สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานะจะมาพาทุกคนฝึกท่าที่ช่วยลดหน้าท้องแบบง่ายๆกันค่ะ คลิปนี้เราจะทำท่านั่งทั้งหมดเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราเริ่มจากลงไปนั่งเลยค่ะ แล้วยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า เหยียดขาสองข้างให้ตึงเท้าชิดตั้งปลายเท้า ยืดแขนสองข้างออกไปด้านหน้าแนวเดียวกับไหล่ หันฝ่ามือหากัน หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกแยกขาขวาและแขนขวาออกไปด้านข้าง กลับ แยกแขนซ้ายกับขาซ้ายออกไปด้านข้าง กลับ สลับข้าง แยกไปด้านขวา กลับ ไปด้านซ้าย กลับ แยกไปด้านขวา กลับใช้กำลังจากหน้าท้องนะคะ ดึงขาแยกออกไปด้านซ้าย กลับ ขาขวาแขนขวา กลับ ขาซ้ายแขนซ้าย กลับ แยกไปขวา กลับ ทำเท่าที่ได้ค่ะ ไปทางซ้าย กลับ ชันเข่าสองข้างขึ้นมาแล้วยกแขนขึ้นด้านบนค่ะ ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้ากดตัวก้มลงไปเท่าที่ไหว หายใจเข้ายกหลังยกแขนชันเข่าสองข้างขึ้น หายใจออกยืดขาตึงแล้วพับตัวก้มลงไปด้านหน้ามือกดที่พื้นอย่าลืมเขม่าท้อง หายใจเข้ายกหลังยกแขนแล้วชันเข่า หายใจออกยืดสองขาไปด้านหน้าพับตัวลงไปเท่าที่เราไหว หายใจเข้ายกหลังยกแขนชันเข่าขึ้น ยืดขาสองข้างไปด้านหน้าพับตัวก้มลงไปเขม่าท้องมือผลักพื้น ยกหลังชันเข่า อีกหนึ่งรอบค่ะ ยืดขาไปด้านหน้าแล้วพับตัวก้มหายใจออกเขม่าท้องด้วยนะคะ หายใจเข้ายกหลังแล้วชันเข่าขึ้นมา ยืดแขนสองข้างออกไปด้านหน้าชันเข่าเอาไว้ค่ะ แยกขาและแขนออกไปให้กว้างหายใจออก หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกแยกแขนขาออกกว้าง กลับ แยกเข่าออก กลับตรงกลาง แยกให้กว้าง กลับตรงกลาง แยกแขนขา กลับมาตรงกลางค่ะ เอามือไปกดที่พื้นด้านหลังสะโพก แล้วชันเข่าเท้ากว้างกว่าสะโพกค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าขวามาตรงกลางนะคะ กดเท่าที่ไหว กลับค่ะ สลับข้างกดเข่าซ้ายลง กลับ บิดเข่าขวาลงตรงกลาง ทำเท่าที่ได้ค่ะ กลับ บิดเข่าซ้ายลงมาหาพื้น กลับค่ะ บิดเข่าขวา กลับ บิดเข่าซ้ายลง กลับ บิดเข่าขวา กลับ บิดเข่าซ้าย กลับ อีกสองครั้งค่ะ บิดเข่าขวา กลับ บิดเข่าซ้ายลงมา กลับตรงกลาง ชันเข่าเอาไว้เหมือนเดิม ยกสองแขนขึ้นไปข้างบน งอข้อศอกลงมาระดับไหล่ หนีบเข่าแล้วหนีบแขนมาชิดด้านหน้า ฝ่ามือประกบข้อศอกชิดค่ะ กางข้อศอกและเข่า ยืดแขนขาแล้วพับตัวก้มออกไปด้านหน้า มือผลักพื้น เขม่าท้องก้มเท่าที่ไหว ยกอกยกแขนชันเข่ากลับขึ้นมา งอข้อศอก หนีบเข่าและข้อศอกชิดกัน แยก ยืดขายกแขน พับตัวก้มลงไปด้านหน้า ยกอกขึ้น ชันเข่า งอข้อศอกลงมา หนีบข้อศอกและหัวเข่าชิดกันด้านหน้า แยกศอกและเข่าออก ยืดขายกแขน ก้มตัวลงไปข้างหน้า เขม่าท้องค่ะ ยกหลังยกแขนขึ้น ชันเข่า งอข้อศอก หนีบศอกและเข่าชิด แยกแขนขา ยืดขายกแขนขึ้น เขม่าท้องก้มลงด้านหน้า ยกหลังยกแขน ชันเข่า งอข้อศอกครึ่งหนึ่ง หนีบเข่าและศอกมาชิด แยก ยืดแขนขาให้ตึง ก้มตัวลงไปข้างหน้า ยกหลังยกแขนขึ้น กางแขนลดมือลงมา ชันเข่าซ้ายขึ้นมายืดขาขวามาด้านหน้า ขาตรงกับไหล่ขวาพอดีค่ะ มือกดพื้นด้านหลังสะโพก หันปลายนิ้วมือออก พิงหลังไปนะคะ ยืดอก ยกขาขวาขึ้นเท่าที่ไหว ลง ขึ้น ลง เกร็งท้องยกขาขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกขาขึ้นอีกครั้ง วางขาลง ชันเข่าขวายืดขาซ้ายออกไปด้านหน้า ยกขาซ้ายขึ้น ลง ขึ้น มองเท้าค่ะ ลง ยกขาขึ้น ลง อีกสอง ขึ้น ลง ยกขาขึ้น วางขาลง ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า ยกสองแขนชิดหูหายใจเข้า หายใจออกพับตัวก้มลงด้านหน้า มือกดพื้นก้มศีรษะลงไปเท่าที่ได้ เขม่วท้องไม่กั้นลมหายใจ หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้น หายใจออกกางแขนลดมือลง พับขากลับเข้ามาค่ะ ขัดสมาธิชั้นเดียว กางแขนระดับไหล่หายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปทางขวา มือซ้ายขัดเข่า มือขวากดพื้นด้านหลัง หันหน้าไปข้างหลังนะคะ หายใจเข้าบิดกลับกางแขน หายใจออกบิดไปด้านซ้าย มือขวาขัดเข่า มือซ้ายกดพื้นด้านหลัง บิดไปให้ตึง บิดกลับกางแขนค่ะ แล้วลดมือลงมาวางที่เข่า หลับตาเบาหลังตรง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าและหัวไหล่ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ